สวัสดีครับผมพบกับผม WutNaoto เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมตรงกับวันเกิดผมนะครับ สี่ สิงหาคมนะครับผม ก็ทริปนี้ผมจะพาไปเที่ยวหัวหินนะครับผม ผมจะพาไปที่พักที่ไหนไปทานอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องผมนะครับ <laughs> ผมก็จะถ่ายนู่นถ่ายนี่ให้ดูเรื่อยๆนะครับรีวิวนู่นรีวิวนี่มาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปชมกัน ผมขอเดินทางก่อนนะครับว่าต้องใช้มือถือเปิดแมปนะครับผม ไปไปกันครับผม
ถึงแล้วนะครับที่พัก นี่ RELO' The Urban Escape นะครับ ไปไปดูบรรยากาศโดยรวมกัน นี่ เปิดมาเข้ามาเพื่อลมเย็นมากมันติดทะเลแล้ว มีล็อบบี้ด้วยนะ นี่อันนี้จะเป็นห้องห้องพักเหมือนกันนะ ห้องพักประมาณสี่ห้องมั้งแยกไว้นะครับ ตรงนี้นี่ มาไปดูริมน้ำริมทะเลกัน มาทางนี้มาทางนี้ พาไปดูริมทะเล บรรยากาศโอเคเลยแหละ สวยมากเลย วิวดีมาก นี่นะครับอันนี้ทางห้องทางเข้าห้องห้องที่แยกนะครับ ราคาจะสูงหน่อย จะแยกกับที่อื่นห้องนู้นก็จะมีอีกห้องหนึ่งข้างบน นี่เป็นห้องอาหารตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับ นี่ เห็นไหมมันมีทางเข้าแยกกัน นี่เป็นไงโหบรรยากาศ คือผมไม่ค่อยได้ไม่เคยไม่ค่อยได้มาเที่ยวที่นี่นะครับหัวหินมาครั้งน่าจะมาครั้งแรกนะตั้งแต่เด็กๆเด็กๆก็เคยมารอบนึงในตอนโตมาได้คือคำนานมากเลยไม่ได้มาคือที่นี่นะ นี่ มีบาร์ตอนเย็นอันนี้เป็นบาร์อาหารตอนเย็นนะครับ อาหารตอนเย็นหมดตรงนี้ ตอนเย็นไปหาอีกทีนึง นี่ทะเลเลย นี่พามาดู ลงเล่นทะเลก็ได้นะนี่ก็ลงได้เหมือนกันลงเล่นทะเลก็ได้ นี่จะเป็นน้ำสระ บรรยากาศโอเคเลยแหละจำว้าวจำว้าว เป็นไง เราถ้าคนห้องพักข้างบนนะครับจะเล่นได้แค่สระนี้นะครับเขาบอกอยู่แต่สระนู้นเขาไม่ให้เล่นนะให้ใช้เฉพาะห้องห้องตรงนี้ นี่ มีที่ล้างทรายด้วยนะ ที่เขานี่ล้างล้างทรายด้วยล้างขา ล้างทรายที่ขานะครับเขาเดินติดนะนี่ครับที่นั่งเล่น ริมหาดบันไดลงทะเล บรรยากาศดีไหมเห็นไหม อ๋อไอ้สดๆ เป็นไงครับ โล่งมากคนไม่มีเลยผมมาวันธรรมดานะครับมาวันเกิดผมพอดีครับวันที่สี่ นี่ผมมาวันเกิดผมพอดีแล้ววันที่สี่นะครับผมฝาก Happy Birthday ด้วยนะฮะ ถ้าเขาจะผมก็ Happy Birthday เขา Happy Birthday ผมได้นะฮะวันนี้วันเกิดผมเลย นะ ก็ถึงหน้าห้องกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันนะครับ นี่ห้องพักนะครับ ไปชมกัน ปึ๊บนี่นะครับภายในจะเป็นประมาณนี้ นี่โรงแรมที่นี่ชื่อ RELO' มั้งนะครับจำไม่อ่านไม่ค่อยถูกนะครับ เป็นที่พักเพิ่งทำใหม่เลยห้องใหม่ๆเลยครับ นี่มีอ่างด้วย แล้วก็นี่นี่นี่ แป๊บนึงอันนี้เป็นจะปิดได้ด้วยนะนี่ ปิดได้นะไม่ต้องกลัวครับมาก็ยังปิดได้อาจจะมีเสียงอยู่ดีมีน้ำกระเด็นเข้าได้ได้อยู่นี่ปิดได้ตรงนี้ นะครับ เราก็จะพาดูต่อ นี่ที่ตรงที่นอน นะครับ ดูบรรยากาศก่อนนะนี่ห้องอันนี้เป็นอ่างนะครับ ล้างหน้าล้างเนื้อทั้งหลาย นะครับ ตู้เซฟนะครับ นี่ห้องน้ำเห็นไหมมันถึงกันเห็นปะอันนี้ก็ห้องอาบน้ำอย่างนี้เป็นตู้เลย นะครับ มีมีที่ฟาดหัวด้วยฉีดข้างข้างมูลหัวนะครับแล้วก็นี่ ไปเดี๋ยวไปชมอย่างอื่นต่อ นี่ครับต่อ ข้างนอกกัน บรรยากาศโดยรวมนะนี่ห้องมันยังเหม็นไหม้อยู่เลยอ่ะ นี่นี่ข้างนอกครับนี่ข้างนอก บรรยากาศข้างนอก อันนี้ผมเอาห้องที่มันไม่ติดไม่ได้ติดทะเลนะครับ ตอนต่อกันนะครับอาหารมื้อเย็นนะครับ นี่วันนี้อาหารมื้อเย็นที่ร้านโอเชียนไซด์นะครับคืนแรกนะครับ ผมมาสองคืนนะ เดินทางไม่ไหว นี่ วิวทะเลเหมือนกัน ร้านติดทะเลร้านไม่ได้ใหญ่มากนะครับมันเป็นอยู่ในโรงแรมโอเชียนไซด์นะครับ มีสระว่ายน้ำของของคนที่เขาพักนะครับ มีห้องพักด้วยนะที่นี่ ก็มีอาหารด้วยนะครับ นี่ พามาชม ถ่ายให้ชมกันนะจ๊ะ มีบรรยากาศร้านก็ มาดูมาดูกัน ริมทะเลริมทะเล เดี๋ยวพาไปดูอาหารกันต่อ อาหารมาแล้วนะครับ อันนี้ก็แกงส้มกุ้ง นะครับ อะไรรู้ใบชะคราม แล้วก็น้ำมะนาว แล้วก็ ปูนิ่ม ซอสมะขามนะครับ แล้วก็ยำแซลมอน นี่ยังไงขอไปทานข้าวก่อนนะครับ มาต่อกัน ถนนคนเดินหัวหิน ของกินเยอะดีนะ ถนนคนเดินใช่ไหม ถนนคนเดินหัวหินนะจ๊ะ เราเดินดูของกินกันดีกว่า ถนนคนเดินหัวหินของใช้ก็มีนะ โอ้ของใช้ก็มี ไปเดินดูเลยไป ไปเดินดูเดินไม่ได้ มันติดรถติดรถติด ชิว อืม เสื้อผ้า เดินดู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  มีของเยอะแยะอยู่เหมือนกัน ที่มีน้ำปั่นด้วย โอเคเดี๋ยวขอขอเดินเล่นช้อปปิ้งก่อน ก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมนี่เราไปดูตอนเช้าเมื่อนี้มีอะไรที่ทานบ้างนี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูในห้องกัน อันนี้มีน้ำนะตอนเต้าหู้ไปดูข้างในกัน อันนี้อากาศดีมากเลยนี่ตอนเช้าอากาศดี <coughs> ดูอาหารกันดีฝ่า โนบาตอนเช้า มันร่วง ตอนนี้รอไข่อยู่สั่งไข่กิน มีอันนี้เป็นซุปมั้งโจ๊กซุป มี ก็มีอะไรไม่รู้ ลองดูมีเบคอน ดูที่สองคืนอ่ะ ก็จะเห็นพรุ่งนี้จะเจออีก อันนี้มีน้ำเต้าหู้ มีโกโก้มีชาเย็นด้วยโอเคไปดูห้องกัน บรรยากาศน่าจะประมาณนี้แหละ มีดูไข่ก่อนดูไข่ ได้แล้วขอบคุณครับ เดี๋ยว ไปกินก่อนนะจ๊ะ อ๋อนี่นะครับอยู่กันที่วัดห้วยมงคลนะครับนี่ วัดห้วยมงคลนะครับหัวหินนะครับ ก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็หลวงพ่อโตที่ผิดนะครับแล้วก็นี่หลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ ช้างสามเศียรด้วย ผมไม่ผมไม่เคยมาที่นี่นะมาครั้งแรกนะครับ นี่ บรรยากาศรอบๆ ท้าวเวสสุวรรณผมว่าท้าวเวสสุวรรณ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันต่อ ว้าแดดร้อนมาก แป๊บนึงครับไป ตอนนี้ก็อยู่ที่อาหารร้านอาหารบ้านกุศลนะครับ คนเยอะมากเลย คิวเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันดีกว่า ครับผมก็อาหารมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาอาหารกันครับว่าเป็นยังไงไปดูกันแป๊บนึง นี่นะครับนี่นะครับอาหารนะครับ กุ้งผัดสตอนะครับหมึกน้ำมันหอยนะครับนี่นี่นี่ นี่นี่ผัดชาทะเลนะฮะอันนี้ เออหลนนะครับแมลงวันเยอะหน่อย <laughs> ต้องคอยไปแมลงวัน นี่นะฮะนี่ดูกันนี้เป็นไงเป็นไง ว้าวนี่ครับให้ดูบรรยากาศของในร้านด้วย ก็พอมีนะฮะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคขออนุญาตทานอาหารก่อนนะครับ นี่นี่ชื่อร้านนี่ แบมบีด อะไรเนี่ย แคมป์อะไรไม่รู้อะ แล้วก็มีสะพานข้ามไปร้านเขานะครับ ร้านโอ้ร้านก็จะเงียบๆหน่อยเพราะว่าฝนตก นี่ห้องน้ำ นี่ร้านสไตล์ สบายๆนั่งเล่นๆ อากาศโปร่งๆนะครับผมนี่นี่นี่ มีโต๊ะนั่งสไตล์แคมป์ๆครับผม ออกแนวแคมปิ้งแคมปิ้งหน่อยๆนี่เห็นไหม เห็นไหมเขามานั่งแคมปิ้งกัน ฝนตกฝนตกเขาก็นั่งกัน ตกไม่แรงมากถ้าตกแรงมากคงไม่ไหวแล้ว นี่มีก่อกองไฟด้วย เห็นไหมมีก่อกองไฟด้วยสักอย่าง นี่เขาก็นั่งแคมปิ้งกันเห็นไหมเขานั่งแคมปิ้งกัน ผมปรับแสงให้ก่อนนะ มืด เห็นไหมเห็นไหม มันก่อกองไฟ <laughs> พาไปดูข้างนอกก่อนแป๊บนึง ดูโดยรวมกับครูแบบโดยรวมก่อน ปรับแสงให้ก่อนนะ ลืมล็อก เอ เอฟ นี่เห็นไหม ถ่ายแบบโดยรวมเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศหันหลังไปเต็มๆนี่มีโขดหินด้วย อะไรก็ไม่รู้ นี่เนี่ยร้านเต็มๆเห็นไหมเห็นไหม ให้ดูไกลๆ สไตล์เข้มๆโอเคเดี๋ยวผมไปหาน้ำทานก่อนนะครับ เราก็มาต่อกันที่ตลาดอะไรไม่รู้อะชิคชิคกาปูมาร์เก็ตอะไรสักอย่างชิคาด้ามาร์เก็ตนะครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างนี่ของกินเยอะมากคนก็เยอะมากเหมือนกันนะจ๊ะ เราใช้เลนส์วายนะ เห็นไหมเห็นไหมของกินเยอะ เดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึง นี่เขามี street มีโชว์เลยมั้ง น่าจะมีดึกๆหน่อยมั้งเราเพิ่งมากันประมาณสี่ห้าโมง ห้าโมงหกห้าโมงหกโมงกว่า อ่า นู่นของกินเยอะมากเลยนะ ดูสิ เห็นไหมเห็นไหม หัวหินนะครับอันนี้ที่นี่หัวหินหัวหินนะครับหัวหินนะครับ นี่มีเวทีโชว์อะไรไม่รู้นี่ นี่โอเคเดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่อนะแป๊บนึง นี่ครับเรามาต่อกันตรงนี้นะ ของเยอะมากเลยนะนี่นี่ ก็โอเคนะเมื่อกี้นะให้นั่งให้นั่งทานข้าวด้วยนะครับซื้อข้าวมากินของใช้ของกินจะปนๆกันไปหมดเลยนะครับ ต่างชาติก็เยอะตามระเบียบ นี่ ของเยอะมากของเยอะมากดูดูดูเอา นี่เห็นไหมสดไหม โอเคเดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นต่อเรื่อยๆนี่ฮะเดินดูต่อนะครับ นี่เราก็มากินแหนมกันตอนนี้ ได้ไส้กรอกไส้กรอกแหนมไส้กรอกอีสานกินกันตอนนี้ มีปลาหมึกปลาหมึกย่างด้วยมีไส้กรอกไส้กรอกนู่นนี่นั่นหลายอย่างมาก เรากินอันนี้ก่อน ส้มตำต่อส้มตำต่อ อันนี้อะไรไม่รู้ตำซั่วของใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ของเรา เราเราเราคกใหม่ ก็ถ่ายเดี๋ยวนะพี่ ถ่ายเล่นๆหน่อย เอาไปลงลง ยูทูบ นี่สวยๆพอแล้วขอคร่าวๆพอนะ คร่าวๆพอแล้ว เดี๋ยวไปต่อใหม่
ก็สวัสดีนะครับผมนี่เช้าวันสุดท้ายวันที่หกนะครับผมมาตั้งแต่วันที่สี่นะฮะสี่ห้าหกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเดินทางกลับแหละไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อไหมนี่ครับโรงแรมเห็นไหม อืมบรรยากาศดีครับพนักงานดูแลดีมากที่นี่โอเค happy เลยชื่อรีรีโลดิรีโลอีสักอย่างแหละจำชื่อโรงแรมไม่ได้นะครับ อ่าแดดร้อนมากช่วงประมาณเที่ยง เห็นไหมโรงแรมให้ดู อ๋อมีห้องมันมีห้องแยกด้วยนะแล้วมีห้องข้างบนนะครับมีทั้งสองสองแบบมีห้องที่เป็นห้องแบบสูตรหรือสักอย่างนั่นแหละ ก็มีห้องข้างบนด้วย เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปดู หรือไม่ก็อาจจะพาไปกินอะไรสักอย่างต่ออีกหน่อยนึงก่อนจะกลับบ้านนะครับ นี่เห็นไหมติดทะเลเลย หาดโล่งมากไม่มีอะไรเลยครับโล่งๆไม่มีคนวุ่นวายเลยแบบ สบายนะครับ ไป เราไป หาข้าวกินกัน น่าจะไปหาข้าวกินนะไม่ก็ไปหากาแฟกินหาอะไรกินสักอย่าง เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูอีกนิดอันนี้นะฮะนี่คือห้องแบบห้องสูตรนะ มาเป็นแบบครอบครัวนะ สำหรับคนที่ยังไม่เห็นผมยังไม่ได้ดูห้องข้างล่างอันนี้ผมไม่ได้อยู่นะ นี่ให้ดู อันนี้สายแยก ไม่เกี่ยวกับห้องข้างบนข้างบนมีสระของเขาไม่ให้เล่นคนที่มาข้างนอกเล่นมันไม่ต้องเล่นสระนี้ โอเค ไปเดี๋ยวไปต่อกัน
มาต่อร้านอาหารนะครับผมตอนนี้ร้านครัวห้วยทรายครับนี่ผมให้ดูร้านคนเยอะมากรถเยอะจริงๆที่นี่ นี่ครัวห้วยทราย ตอนนี้ถามมาจากน้องที่โรงแรมนะครับน้องพนักงานที่โรงแรมเขาบอกว่าร้านนี้ร้านนี้พี่แนะนำร้านนี้ขอข้ามถนนก่อน ขอร้านนี้เลยร้านครัวห้วยทรายผมก็เลยโอเคงั้นเชื่อคนพื้นที่ดีกว่า รถคนเยอะ นี่ป้ายหน้าร้านครัวห้วยทรายนะครับ รอคิวอยู่ โอ้ห้วยทรายน่าจะอร่อยแหละคนค้าเยอะมากเลยรอคิวอีก โหรอรอคิวเยอะมากเลย นี่ผม เดี๋ยวขอรอคิวก่อนนะ ไปกันต่อได้โต๊ะแล้ว ดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่า โอ้โหโต๊ะเยอะมากลูกค้าเยอะมากร้านใหญ่มาก มีหลายโซนมากเลยนะ โอ้ใหญ่มากร้านใหญ่เวอร์ ไปถึงข้างหลังนู่นน่ะวิ่งเดินวิ่งนั้นตรงนี้มีอีร้านมีที่นั่งอีกเยอะแยะเลย ตรงนี้โซนนี้ผมได้โซนนี้ ผมนั่งโซนนี้ตรงตรงนี้นี่มีอีกเห็นไหม เยอะแยะไปหมดโอเค เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนนะ ทานอาหารก่อน นี่นะครับอาหารมาแล้วนะครับ อ่า อันนี้นะครับต้มส้มปลาทูนะครับอันนี้ปลาทรายทอดกระเทียมนะครับนี่ เป็นไงเป็นไงอันนี้ส้มตำปูม้า แล้วก็นี่หอยจ้อปูนะครับส่วนอันนี้หอยเชลล์อบเนยนะครับอ่าเป็นไงน่าทานไหม นี่ ยังไงก็เดี๋ยวผมขอทานข้าวก่อนนะครับ
ครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมทริปเที่ยวหัวหินวันเกิดผมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามฝากติดตามด้วยนะครับหวังว่าพี่ๆน้องๆคงจะได้ที่เที่ยวที่ร้านอาหารคาเฟ่นะครับต่างๆตลาดนัดนะครับรถแล้วก็อาหารนะครับหวังว่าพี่ๆน้องๆคงชอบกันนะครับในการไปเที่ยวของผมครั้งนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ